สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ภาค 5 บ้าดีเดือด เสกสรรโคจรบู๊เมืองไทยในรอบ 6 ปี เสริมทัพความมันศึก ONE ลุมพินี 114 ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @py24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ONE เปิดโปรแกรมเดือดต่อเนื่องรับศึกนัดใหญ่ ONE ลุมพินี 114 จัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 27 มิถุนายนนี้ โดยจัดให้เสกสรร อ.ขวัญเมืองจอมบู๊สู้ไม่ถอยวัย 36 ปี จากนครศรีธรรมราช วัดแกร่ง เมืองไทย พีเค.แสนชัย มวยศอกดุดันวัย 31 ปี จากบุรีรัมย์ ในกติกามวยไทยรุ่น 140 ปอนด์ถ่ายทอดสดไปยัง 195 ประเทศทั่วโลกจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทรา ทั้งคู่เคยเป็นคู่ปรับไม้เบื่อไม้เมากันมาตั้งแต่สมัยยังเป็นดาวบู๊ของการแข่งขันมวยไทย 5 ยก โดยเจอกันมาแล้ว 4 ครั้ง ซึ่งผลปรากฏว่าเสกสรร อ.ขวัญเมือง เก็บแต้มชนะคะแนนเอกฉันท์ เมืองไทย พีเค.แสนชัย อย่างสนุกดุเดือดทุกครั้ง โดยครั้งนี้เป็นการโคจรกลับมาเจอกัน หลังจากปะทะกันครั้งสุดท้ายเมื่อประมาณ 6 ปีก่อนที่เวทีลุมพินี โดยเสกสรร อ.ขวัญเมืองฝากผลงานครั้งล่าสุดในศึก ONE Fight Night 30 เมื่อวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการสะดุดแพ้เป็นครั้งที่ 2 ในรายการของ ONE เมื่อโดนทางเอซาเทนพาวจากสหรัฐอเมริกา แจกอาวุธชุดใหญ่เอาชนะ TKO ยกสุดท้าย กลับมารอบนี้เสกสรร อ.ขวัญเมืองพร้อมแล้วที่จะกู้ศรัทธาของแฟนมวยกลับมาโดยการจัดหนักย้ำชัยเหนือเมืองไทย พีเค.แสนชัยให้ได้อีกครั้ง ด้านเมืองไทย พีเค.แสนชัย ผลงานล่าสุดโชว์ฮอตต่อเนื่องเก็บชัย 2 ไฟต์ติดต่อได้สำเร็จ โดยการบุกหนักปิดเกมชนะ TKO อิบราฮิม อับดุลเมชิคอฟ จากรัสเซีย ได้ยกที่ 3 ในศึก ONE ลุมพินี 100 เมื่อ 14 มีนาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้ตอนนี้เมืองไทย พีเค.แสนชัย กลับมาอยู่ในช่วงมั่นใจเต็มร้อยอีกครั้ง โดยตั้งเป้าเอาชนะนักชกรุ่นพี่คนเก่งเสกสรร อ.ขวัญเมือง ให้สำเร็จเพื่อปลดล็อกตัวเองหลังจากพ่ายรวดมาใน 4 ครั้งที่เจอกัน ไฟต์นี้รับประกันความดุเดือดไม่น้อยหน้าการเจอกันใน 4 ครั้งแรก โดยต่างมีอาวุธหนักเป็นทีเด็ดพร้อมแลกเดือดทุกวินาทีที่ยืนเผชิญหน้ากันบนสังเวียน งานนี้เสกสรร อ.ขวัญเมืองจะย้ำแค้น หรือเมืองไทย พีเค.แสนชัยจะตีตื้นเอาคืนได้สำเร็จ แฟนมวยทั้งประเทศห้ามพลาดชม 27 มิถุนายนนี้